เป็นหมื่นๆตลับปะ
เราเอามาลดราคาคืนกำไรให้กับลูกค้า
เทปหายากซีดีหายากมีที่นี่ที่เดียว
ดังมาถึงเมืองจีนจนเขาต้องขอซื้อลิขสิทธิ์ทำนอง
คู่กัดทุกคน
ฐานฐาน
อลังการล้านแปดมหาแลนะครับทุกคนโอ้โหเฮ้ย
ครับ โหนี่ฮะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้
Simon and Garfunkel นะครับวง The Shadow วง Westlife เล่นน่ะ
ครับ
ยุค แปดสิบ ก็เพลงของวงนี้แหละฮะ Boney M
เฮ้ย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 โบนี่เอ็มดูนะว่าเยอะขนาดไหน
ครับ
อาคารศรีวรจักร
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้คุณแบงค์แนะนำมานะไม่รู้ว่ามีอะไรยังไงแบบไหนครับคุณแบงค์
เป็นงานซื้อขายเพลงวินเทจเรียกว่าเป็นงานซื้อขายแผ่นเสียงก็ได้นะครับ
โอ้ วันนี้คือเป็นวันที่ไม่ได้วันขายนะ
ใช่แต่เป็นวันที่พ่อค้ามาเริ่มตั้งของซึ่งจะขายจริงๆคือวันเสาร์อาทิตย์มิตรรักนักเพลงที่นิยมชื่นชอบฟังแผ่นเสียง
เออ เออ
หรือฟังซีดีฟังเทปที่เป็นวินเทจเนี่ยก็มาก็มาที่นี่เพราะว่าเขาจะมีการเซลล์ของร้านค้าต่างๆ
ครับ
แต่ละร้านก็อยู่แต่ละที่แล้วก็มารวมตัวกันเพื่อจะมาเซลล์ประจำปีครับปีหนึ่งมีแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ
นี่ อาคารศรีวรจักรนะครับ
ครับผม
ไป
ปีหนึ่ง
นี่เรายังไม่ได้เข้ากันมาเลยนะนี่คือถ่ายกันเรียว
ปีหนึ่งมีแค่สามครั้งครับซึ่งจะอยู่ด้านล่าง
ๆครับ
เป็นจุดเดียวกันกับที่เคยจัดงานเทปคาสเซ็ตนะฮะ
อ๋อครับคุณแบงค์
นี่ครับเนี่ย เห็นไหม ลองดูรวมๆกันครับพี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ย
นี่ไง
ม้วนเทปนี่มาหือมานะ
เห็นปะพวกเพลงหายากๆอย่างเงี้ยต้องมาที่นี่ไหม
ที่นี่แหละครับแผ่นเสียงที่แบบว่าเป็นที่นิยมของนักเล่นก็จะเป็นแผ่นเสียงปีลึกปีเก่าหรือพวกแผ่นต้นฉบับเดิมที่ไม่ได้มีการเอามา remaster ใหม่นะครับพวกนี้เสียงจะค่อนข้างดีกว่าปัจจุบันเพราะเขาเชื่อว่าสมัยก่อนน่ะต้นฉบับมาจากอนาล็อกโดยตรงแท้เลยเป็นเทป
เอาจริง ครับ
reel
ครับ
แต่พอยุคใหม่ที่มีการ remaster มา
อืม
ต้นฉบับมาจาก digital file คุณภาพเสียงมันเลยอาจจะแตกต่างกันไปครับ
อ๋อ นี่ฮะสายเทปสายซีดีสายแผ่นเสียงต้องคุณแบงค์เลย
ใช่ครับ เนี่ยม้วนเทปครับเยอะมาก
ตอนนั้นน่ะจำได้เราไปตลาดสังกะสีอ่ะ
ๆใช่ก็
เขามาไหมเนี่ยวันนี้
มีร้านร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเขามาขายที่นี่ด้วยครับคือ
คือเทปล้วนๆเลยทุกคน
กรมประชาสัมพันธ์นี่ครับแต่ว่าหลักๆเราจะมาดูกันพวกแนว
ผม
เก้าสิบ มากกว่า
เออ
นะฮะอย่างเงี้ยครับโจกล้องใช่ไหมฮะ
เออนี่โจกล้องเห็นปะ
ใช่ใช่บางทีอาจจะมีพวกงานซีน
อ๋อ
ที่มันค้างสต็อกจากตามร้านเทปที่แบบว่าเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนักเท่าไหร่
นี่นี่นี่ ลูกข้าวเหนียว
ใช่ครับแนวลูกทุ่งครับ
<laughs> เออ
นะฮะ
เฮ้ยคือผมว่าหมดนี่นี่เป็นเป็นหมื่นหมื่นตลับปะ
ผมว่าเป็นหมื่นนะครับเยอะมากๆอันนี้ก็เตรียมมาขายนะครับซึ่งถ้าใครแบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นเทปใหม่ๆเนี่ยมาซื้ออย่างนี้ได้ราคาจะค่อนข้างถูกครับ
เป็นหมื่นทุกคนไม่ใช่พันแล้วว่ะ เออ ทุกคนนี่เป็นหมื่นตลับแล้วว่ะ
ใช่ฮะ
ดูดิเห็นป่ะ นี่มันแบบ ทะเลเทปเลยว่ะ
เนี่ยฮะแอนเดียสวอตอย่างเงี้ยนะ
เออ
ซึ่งคุณมาหาที่นี่แหละฮะ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับมีท่านไหนเป็นใครกันบ้างนะครับอ่ะแนะนำตัว
ผมผมประชิดอริยะครับ
ครับอ่ะครับ
โกวิทนะครับ
ครับ
ออสครับ ออสฮาเล่ครับ
คุณออสฮาเล่นะครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำนิดนึงว่างานนี้มีจุดประสงค์ยังไงแบบไหนครับที่จัดขึ้นมา
ไอ Retro Grand Sale เนี่ยจริงๆอ่ะเราจัดมานับไม่ถ้วนเลยครับ ผมว่าถ้าเป็นคนที่เคยมาซื้อแผ่นมือสองนะต้องเจอผมเจอโกวิทเนี่ย
<laughs> เรียกว่าคว่ำวอร์ดอยู่ในวงการที่เป็นพวกแนวแผ่นเสียงเทปเพลงซีดีที่เป็นเกี่ยวกับบทเพลงเรียกว่ามีแบบ rare ๆก็เยอะนะใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่เป็น rare หมดเลยครับ
แรหมดเลย
เพราะว่าแผ่นเสียงเนี่ยมันไม่ผลิตมาตั้งแต่ปี สองห้าสามกว่าแล้วอ่ะ
สองห้าสามกว่า
ใช่
โอ้โหอย่างเก่าเลยทุกคน อันเนี้ยพอจะมีอะไรที่เป็น S แบบว่าหายากๆ พอจะแนะนำได้มั้งฮะสำหรับคนที่สนใจนะ
เอ่อ
อยากมา
โดยปกติเนี่ยส่วนของผมจะลดราคาเป็นพิเศษถูกกว่าท้องตลาดไปเดินที่ไหนก็หาซื้อไม่ได้
เอาจริง
ของผมห้าสิบบาทเอง
ห้าสิบบาท
ใช่ฝั่งโน้นห้าสิบบาทหมดแหละ
เอาจริงเหรอฮะแสดงว่าต้องมาคุยกัน
จริงครับ ต้องมือดำ
มาวัดกันว่าเราจะเจอของดีหรือเปล่า
ใช่ใช่แล้วก็มันก็จะมีแผ่นที่หลากหลายแล้วแต่ตรงเทสของใครแค่นั้นเอง
เฮ้ยน่าสนใจนะทุกคนงานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ใช่ครับ
โซนเนี่ยตอนนี้มีแบ่งเป็นกี่โซนบ้างครับ
ส่วนของผมก็จะเอาเทปมาเยอะหน่อยครับ
ครับ เอาเทปมาเยอะ เดี๋ยวนะ เทปที่เมื่อกี้ผมไปดูกับคุณแบงค์ อันนี้คือฝั่งนี้ของพี่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งหมดเลยครับ
ใช่ใช่ครับตอนนี้
โอ้ my god ทุกคน
ครั้งนี้จะมีเทปที่แบบแปลกๆมากคือแบบ
เทปแปลกๆ
คือแบบว่าที่แบบไม่ค่อยเห็นอะ
ไม่ค่อยเห็นด้วย
แล้วไม่ใช่ว่ามันเป็นมันดังหรืออะไรมากมายแต่ว่ามันดูแล้วมันน่าฟังก็ลองมาลองมา
ครับ
ราคาล่ะ
ราคายิ่งน่าคบ
ราคาน่าครบต่ำสุดตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ถ้าต่ำสุดก็สิบบาท
ครับ สิบบาททุกคน
วันอาทิตย์อ่ะจะต่ำกว่าสิบบาท
วันอาทิตย์ก็คือเป็นวันสุดท้ายของงาน วันนี้เป็นวันศุกร์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูสิบบาทมีอะไรแบบไหนนะครับ เมื่อกี้ไปดูกับคุณแบงค์แล้วก็แบบคือหาฟังยากจริงนะใช่ไหมคุณแบงค์
คือต้องบอกว่าไปซื้อตลาดนัดบางที่ยังสี่สิบห้าสิบนะฮะแต่ที่นี่สิบบาทนะครับ
เออ เออ สิบบาทไม่ธรรมดาของพี่เป็น
ใช่
ก็เป็นเสียงครับก็มีหลากหลายครับมีราคาตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปจนราคาแพงๆก็มี
แผ่นเสียงห้าสิบบาท
อ่า
ราคาแพงในที่นี้คือถ้าเกิดหมดจากที่นี่ไปแล้วเอาไปขายที่อื่นคือแพงกว่านะทุกคน
ใช่ครับที่นี่ถูก
ที่นี่คือถือว่าถูกมากเรียกว่าเป็นต้นตอเป็นต้นน้ำ
ใช่ครับเพราะว่า เพราะว่าเราเอามาลดราคาคืนกำไรให้กับลูกค้าอาชีพของพวกเรานี่ก็คือค้าขายเป็นเสียงเนี่ยแหละฮะก็สามสี่เดือนเราก็มารวมตัวกันที
ขายแผ่น สามเดือนครั้ง
อ่าสามเดือนครั้งเราก็มาลดให้ลูกค้ากันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สามเดือนครั้ง
ขึ้น
ก็เหมือนมาคืนกำไรกัน
ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่
นะครับเรียกว่าเป็นงานที่จัดแค่สองวันเท่านั้น
ใช่ครับ
นั่นคือวันเสาร์อาทิตย์หนึ่งกับสองนะทุกคนเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดแผ่นเสียงหายากเทปหายากซีดีหายากมีที่นี่ที่เดียวที่ราคาถูกมากๆแล้วก็ใครได้ไปเหมือนถูกหวยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดสองวันเท่านั้น
ตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าเทปคาสเซ็ตเยอะมากคือคือเป็นเทปเพลงสากลในอดีตวันวานของเรานะครับ
โอ้ คือเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าหายากหาฟังยากอะไรครับเนี่ย
ใช่ฮะ ดูหน้าปกน่ารักไหมฮะ
เฮ้ยหน้าปกนี้ผมไม่เคยเห็นว่า
ใช่ฮะเนี่ยเขาเขียนว่า
เออ
Original Hit เนี่ยน่าจะเป็นเพลงฮิตในวันวานนะฮะบางทีเราก็ยังไม่ค่อยรู้จักชื่อเพราะมันปีลึกจริงๆฮะ
เออ ปีลึกเนาะ
ใช่แต่ว่าหน้าปกบางทีก็น่าเก็บนะฮะ
แล้วขอบอกว่าไปซื้อข้างนอกราคานี่ไม่มีต่ำกว่าห้าสิบบาทนะฮะ
ครับแล้วก็อันเนี้ยดูดิฮะจับคู่เพลงไทยยอดฮิตหน้าปกสมัยนั้นก็จะเอาตามนิตยสารอย่างเงี้ยนะฮะหน้าปกเนี่ยมันก็ดู
มันยังไงครับคุณแบงค์จับคู่เพลงไทยยอดฮิตครับ
Empty Room นี่เป็นเพลงของ Gary Moore แต่ว่าวงไมโครเอาทำนองมาใช้ในเพลงจำฝังใจเขาก็เลยเอาต้นฉบับที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนี่แหละมาใส่ม้วนนี้ไว้
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
รวมทั้งหมดใช่มันจะมีทั้งเพลงฝรั่งต่างๆที่คนไทยเอาทำนองเข้ามาใช้
เรียกว่าเป็นตอนยุคที่ไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์ถูกไหมฮะ
ใช่ลิขสิทธิ์ยังไม่ค่อยมีมาก
ก็เลยคือเอาทำนองมาแต่ว่าคือมาเรียบเรียงใหม่
ใช่ครับผมเหมือนกับว่าเพลงนี้
มาใส่ดนตรีใหม่ทำนองคือแนวเดียวกัน
ใช่ฮะอย่างเงี้ยเพลงถามแจ้ก็เป็นเพลงของจริงๆเป็นดนตรีของเพลงจีนนะฮะ
เอาจริงเหรอ
แล้วก็เอามาใส่เป็นเวอร์ชันไทยก็เลยสนุกสนาน
เออนี่เรียกว่าหาหาฟังยากมากๆนะฮะ
กันมากๆนะฮะใช่ครับ
เออ
นี่ดีกว่าครับสุดยอดทำนองไทยที่สุดของที่สุด
เออ
หน้าปกก็จะเป็นรูปดาราฮ่องกงเยอะมากๆเพราะว่าดาราฮ่องกงสมัยก่อนก็บางคนก็ได้อัดเสียงร้องเพลงด้วยนะครับ
เออ เฮ้ยดาราฮ่องกง เอาจริงเหรอฮะ
ใช่ฮะ อย่างอันนี้น่าจะเป็นเลสลี่จางเนี่ย
เลสลี่จางอ้าวไหนขอดูข้างหลังเพลงอะไรบ้างครับ
ข้างหลัง ดูนะฮะ เขียนไว้เลยครับคู่คู่กัด
เฮ้ย คู่กัดทุกคน
ถามถามแจ้ forever
โอ้โห my
หอฝันพี่แจ้อย่างเงี้ยนะฮะ
my god
บังเอิญติดดิน
ยังไงคู่กัดนี่ยังไงอะคุณแบงค์
คู่กัดนี่คือเป็นเวอร์ชั่นเพลงจีนฮะ
เอาจริงเหรอ
แต่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเราไปลอกทำนองเพลงจีนมาหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่าจากประวัติที่ไปอ่านเจอคือไม่ใช่นะฮะคือ
ไม่ใช่เหรอ
เพลงคู่กัดของพี่เบิร์ดโด่งดังมากๆจนดังมาถึงเมืองจีน จนเขาต้องขอซื้อลิขสิทธิ์ทำนอง
เอาจริงเหรอคุณแบงค์
เอาไปใส่เนื้อจีนฮะ
เออ
ถ้าอยากรู้เป็นยังไงต้องลองดูครับ
เอ้ามี มีโอ้โหเต็มพร้อมโคตรเลย
นี่นะจะลองดูนะครับ
ยังไงยังไง
นี่ครับ ต้องลองฟังดูว่า
คุณแบงค์คุณแบงค์โคตรเตรียมพร้อมเลย
เป็นยังไงอันนี้น่าจะโดนลิขสิทธิ์น้อยหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เพลงไทย
เออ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  เฮ้ยทำนองใช่คู่กัดคู่กัด
ใช่ไหม
ใช่เลยคุณแบงค์
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมกออีกหน่อย
เออ
นี่ฮะ ดังจนเขาต้องเอาไปทำเป็นเวอร์ชันจีน
เป็นเวอร์ชันจีนเลยจริงๆ
ใช่แล้วขายในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เลยครับ นี่นะฮะ แล้วก็อันนี้คือบ้านเราเนี่ย
เออ
สมัยนั้นลิขสิทธิ์ยังไม่ค่อยมีมากมาย ก็เลยมีการรวมฮิตเพลงต้นฉบับที่ไม่ใช่เพลงไทยครับใส่ไปในนี้ด้วยนี่ก็
ครับ อันนี้ถือว่า
อันนี้ต้องซื้อครับ
อันนี้ถือว่าแบบน่าเก็บมากๆเลยนะทุกคน
ใช่ครับต้องซื้อครับ ต้องซื้อ
เออน่าเก็บมากๆเลยนะ
ต้องซื้อครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดครับเพราะว่า
ครับ
มีเป็นผมว่าหมดนี่น่าจะเป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นตลับอ่ะ
โอ้โห เยอะมากครับ
เยอะมากครับเยอะจริงๆเออ
เนี่ยบางอันก็ยังแบบใหม่มาก แต่ว่าแต่ว่าบางศิลปินเราไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับ
เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
ใช่ฮะแต่ยุค
ครับ
เก้าสิบ ในนี้ผมว่าเยอะนะฮะ
ครับผม
เมื่อกี้เท่าที่มามองดูเดี๋ยวลองดูสักเล็กน้อย
เออ
นะฮะ
โหย อลังการล้านแปดทุกคน
นี่ครับ วง สิบแปดกะรัตครับ
สิบแปดกะรัตก็มี
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
โอ้โห เออเออ
เนี่ยนะฮะ ที่เขาบอกเริ่มต้นม้วนละสิบบาทนะฮะ เดี๋ยวดูกันครับ
ครับ
นี่เนี่ยเพลงประกอบละครอยากจุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้านะครับ
เออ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 
ดูดิฮะ พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะยุคนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วเราเจอใครอีกครับ
แล้วก็เวลามานี่เราเราสามารถลองเพลงได้ด้วยถูกไหม
ถ้ามีเครื่องมาก็สามารถลองได้ครับว่าตรงหรือเปล่า
เออ เนี่ยผมว่าผมผมว่าลองได้จากตรงนั้น <laughs> นั่นนะฮะมีพี่ๆเขานั่งอยู่นะ
นั่นนะครับ มีเครื่องให้ลองด้วยฮะ นี่นะฮะ นี่
เออ
นัดมีเลียนะฮะ
เออคุณนัทมีเลียก็มี
ใช่ไหมฮะ
เออ
ค่อนข้างเยอะฮะ
ประมาณนี้ประมาณนี้คร่าวๆโอเค
ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเรามาเลือกดูก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงโซนแผ่นเสียงครับตอนนี้แผ่นไวนิลก็
ครับ
อันนี้รวมฮิตคาราบาวยุคแรกครับ
โอ้โหลมลมพิษคาราบาวอย่างอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ย
ขอดู
สี่พันห้า สี่พันห้า
มีแผ่นทองกับแผ่นเงิน
เฮ้ย นี่นี่นี่มหาแลนะครับทุกคน
ครับ อันนี้ปั๊มเก่านะฮะ อายุเกินสามสิบปี
ครับหมดจากที่นี่ไปข้างนอกนี่ไม่ใช่สี่พันห้านะบอกไว้ก่อน
นี่นะฮะ
<laughs> ครับผม
ดูรายชื่อเพลงครับ
โอ้โหตั้งแต่เป็นจานน่ะ
นี่ครับ แต่บางทีก็จะเป็นแผ่นลึกๆหน่อยเช่นพวกชายเมืองสิงห์อย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย ชายเมืองสิงห์
ใช่ฮะซึ่ง
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
นี่ครับ มาลายแครี่ฮะโอ้โหสมัยแผ่นเสียงอะ
โอ้โห มาลายแครี่ก็มีเออ
เราอาจจะทันเทปนะ แต่อันนี้ลึกไปอีกครับ เป็นแผ่นเสียงฮะ
แต่เสียงเสียงแผ่นเสียงก็ถือว่าเสียงดีนะแต่ก่อนแบบ
ใช่ครับยุคสมัยก่อนถือว่าบันทึกเสียงมาค่อนข้างดีฮะ
เออ เออแล้วล็อกนี้เป็นซีดี
ใช่นึกถึงบ้านคุณป้าเลยที่เขามีแผ่นเสียงเก็บไว้เยอะๆก็อารมณ์เดียวกันเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนซีดีนี้
ครับ
เดี๋ยวลองมาดูแล้วว่ามีอะไรบ้าง อุ้ย Black Eyed Peas ครับ
โอ้โหย
เนี่ยยังอยู่ในห่ออย่างดีนะครับ
เออ
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าซีลเปิด
เออเออเออ
อาจจะฟังแล้วแต่ว่ามีการซีลกลับสภาพดีอยู่เพราะราคายังราคายังเจากเมืองนอกยังอยู่ฮะ
ครับ เออครับผมน่าจะมาจาก Tower Record นะทุกคน
ใช่ฮะ เยอะมากครับเพลงจีนก็มีนะครับ
เออ
นี่
นี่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 โอ้โหเฮ้ย
โหนี่ฮะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใช่เลย
ขอดูอันนี้หน่อยครับ
อันเนี้ยคุณแบงค์เราเคยไปเจอที่ไอตลาดนัดรถไฟ
ใช่ครับ
ที่ว่าเขาเป็นเก็บของเก่า
Saturday Night Fever นี่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ของจอห์นทราโวต้านะเนี่ยเอาเพลงของวงบี
เออ ใช่ใช่ โอ้โหบี
จี มาแผ่นนี้ก็หายากนะครับผมนะฮะ
จี เรียกว่า S เลยนะแผ่นเนี้ย
อันนี้ยุคยุคเจ็ดสิบเลยนะครับ
โอ้โห
เพลงประกอบภาพยนตร์ฮะส่วนนี้วง The Doors ครับเนี่ย
โอ้โคตรมีคุณค่าเลยอ่ะทุกคนดูดิ
นี่นะฮะ Greatest Hits นะฮะ
มีคุณค่าว่ะ
แล้วก็มี Simon and Garfunkel นะครับเนี่ยครับเพลง The Sound of Silence ก็เพลงดังของเขาในบ้านเราส่วนอันนี้ก็ลึกเลยยุคยุคคุณพ่อยังเป็นวัยรุ่นครับวง The Shadow
โอ้โหยุคคุณพ่อวัยรุ่น
วง The Shadow ครับเป็นพวก
The Shadow
string string combo สมัยก่อนนะ
เออ
แล้วเราเจอนี่ครับ นี่ครับ Nat King Cole ครับโอ้โห
โอ้โหอันนี้
นี่ก็ลึกๆครับ
ลึกมากนะฮะ
ใช่ฮะอันนี้ยุคห้าศูนย์หกศูนย์เลยนะครับ
<laughs> ศูนย์เลยเหรอ
ใช่ครับลึกมากๆครับคนนี้ฮะคนนี้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ที่มีเพลง Singing in the Rain ครับแฟรงค์ซินาตานะครับนี่ฮะสุดยอดนะแอบบ้านี่ยุคแปดสิบนะครับ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับผมที่ที่เราไปฟังเพลงที่วง Westlife เล่นน่ะ
ครับ
ยุคแปดสิบก็เพลงของวงนี้แหละฮะก็มา cover เนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
อันนี้ปกสวยนะฮะดูสิ
โหนี่ปกเขาสวยเลยอะ
ครับวง The Beatles ครับนี่นี่
สุดว่ะ
The Beatles ใช่ไหมนี่ฮะ
เออเป็นงานสะสมก็ได้ด้วยไม่ใช่ว่าแค่ไปแค่ฟังนะ
ได้ด้วยครับ ใช่ฮะเพราะนี่เป็นแผ่นที่แบบบางแผ่นที่นำเข้ามานะครับไม่มีแล้วเนี่ยครับเราเห็นพอลแมคคาร์ทนีย์จอห์นเลนอนริงโก้สตาร์แล้วก็จอร์จแฮริสันอยู่ในนี้ครับซึ่งรูปพวกนี้มีคุณค่ามากฮะ
เออ เออ ครับ อัน อันนี้ชื่อขนมหรือเปล่าครับ
ริงโก้สตาร์เลยนะครับ <laughs> อันนี้มือกลองเขาครับ
<laughs> เอาจริง
ริงโก้ครับโอ้
แสดงว่าขนมตอนนั้นไปเลียนแบบชื่อมีปกแดงปกเงินนะฮะ
อันนี้คือ
ข้างใน ข้างในก็จะเป็นสีสีตามนี้เลย
ของข้างในเป็นสีตามนั้น
อืม
นี่ไงเห็นไหม
วันนี้หายากครับอันนี้งาน
โอ้โห
อันนี้อันนี้ก็ของอเมริกา
งาน อันนี้งานดั้งเดิมหรือว่างานงานดั้งเดิมนะครับ
เดิมๆของอเมริกาข้างในนี่ก็เป็นสีน้ำเงินตามนี้
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรวมฮิตในยุคยุคแรก
ครับ ครับ
สังเกตดูหน้าตานะครับยังไม่มีเขาหนวดเท่าไหร่
ตามปีเนี่ย
อ๋อนี่ฮะมีบอก
น่าสะสมว่ะทุกคน
ครับเนี่ยครับ
นี่ฮะดูปีนะ
ครับ
หนึ่งเก้าหกสองถึงหนึ่งเก้าหกหกนะครับ
เนี่ยฮะนี่คือรวมฮิตในยุคแรกๆรวมเพลงหัวกะทิ
เออ
และอีกหน้าหนึ่งปีถัดมาเนี่ยมันน่าจะเป็นแผ่นแผ่นคู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเพลงยุคหลังแล้วซึ่งเขาค่อนข้างแบบ
โอ้โห ครับ ครับ
Rolling Stone
ปล่อยเนื้อปล่อยตัวกันแล้ว
อืม
โอ้
Rolling Stone
นี่นะฮะโอ้โหนี่ครับเราจะคุ้นเคยกับรูปเป็นปากและแลบลิ้นขึ้นมานะฮะตัวนี้
โอ้โห
โอ้นี่ครับบอยนี่เอ็ม
เฮ้ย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 โบโบนี่โบนี่เอ็ม
ครับนี่ฮะนี่ฮะโหดูนะครับแต่ละแผ่นนี่
ตืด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 
อันนี้ก็ The Wall
The Wall The Wall
The Wall ครับ
มาเป็นกำแพงเลย
เพลง Another Brick in the Wall ก็ชุดนี้แน่ๆเลย
เออ เฮ้ยผมชอบอันนี้มากเลยคุณแบงค์
นี่ครับเนี่ยเพลงรัสปูตินไงที่บ้านเราเต้นกันกระจายเลยตอนเด็ก
เออ ตืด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 
นี่ครับอ๋อนี่ครับ
โอ้ย The Carpenter
นี่ฮะ
เฮ้ย
มีเยอะฮะ
เจ้าของเพลง
ผมเอามาเยอะ
ใช่ฮะ Yesterday One More ครับซึ่งต้นฉบับเดิมนะฮะแผ่น
โอ้โห
reissue ที่ทำมาใหม่เนี่ยบอกเลยว่าเสียงไม่สู้
อืม
อีเกิลฮะ
แน่นอน
โอ้โหมีทุกอย่าง
นี่วง The Eagles ครับที่ร้อง Hotel California นะ
เออ
นี่ฮะดูเลยฮะ
ดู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 
แต่แผ่นพวกนี้ราคาต้องมาถามเอานะครับแต่ว่าราคาก็ถูกกว่าท้องตลาดแน่ๆครับ
ดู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  อืม อืมราคาถูกกว่าท้องตลาดนะ
เพราะเซลล์แล้วครับผม
ก็ต้องลองมาถามกันดูอันนี้เรียกว่าเป็นวันก่อนจะมาขายจริงวันพรุ่งนี้นะวันเสาร์เพราะฉะนั้น
ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะเดี๋ยวขอดูนิดนึง
เป็นที่รู้กันนะครับของ คนที่ชื่นชอบในเสียงเพลงจะมาที่นี่
ครับ อันนี้ก็หายากนะครับวงฟองน้ำอาจารย์บูธแคตตันที่เป็นชาวฝรั่งที่มาเล่นดนตรีไทยนะสนใจดนตรีไทยนี่ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ
ครับ อ่า อืม ผมอยากบอกว่าจริงๆอ่ะมีนักดนตรีศิลปินมาเลือกซื้อที่นี่กันเยอะนะ
เยอะครับอย่างอย่างพี่เมธีวง
เออ
Modern Dog เขาก็เล่นแผ่นเสียงเขาก็จะมาซื้อที่นี่
ใช่ไหม
พอราคาเซลล์แล้วเนี่ยเราได้เห็นของจริงด้วยได้จับได้ดูเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่าบางทีเราสั่งออนไลน์มาเราไม่เห็นบางทีลงว่าสภาพดีแต่พอส่งมาปุ๊บสภาพฟังไม่ได้ก็อาจจะเจอได้ฮะ
ครับ อืม ขนาด เรียกว่าขนาดดารานักร้องนักดนตรีเนี่ยเลือกที่จะมาซื้อในสถานที่อย่างนี้นะทุกคน
ครับ นี่ครับซีมิกครับเนี่ย
นี่
สมเกียรตินะครับ
โอ้โห
ใช่ไหมอยู่เบเกอรี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันแล้วก็เจอใครเนี่ยดูดิเออคือพี่มอสส่วนมากเจอตามบ้านร้างนี่เน่าหมดแล้วนะฟังไม่ได้อันนี้ฟังได้นะครับดูดิ
<laughs> เออดูดูดูทุกคน
ดูดิฮะ
พิลึกกึกกือจริงๆ
นี่ฮะพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงครับนี่ดูดิครับยุคคีตาเรคคอร์ดนะ
โอ้โห โอ้โหยุคคีตาเลยคำสุดท้ายฉันโง่เองโอ้โห
ใช่ฮะ ผมว่าเนี่ยเพลงมันเยอะมากๆนะ
นึกถึงวัยเด็กเลยอ่ะคุณแบงค์
ครับผมเยอะมาก
คุณแบงค์หมดนี่น่าจะเป็นแสนตลับ
เหมือนกับว่าหมดแล้วก็เติมได้อีกฮะ
แค่โซนนู้นก็หลายหมื่นแล้วนะ
ใช่ฮะ
เออ
ซึ่งเนี่ยแหละใครมาเร็วก่อนก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะเพราะราคามันจะ
อ่ะผมถ่ายมุมอย่างนี้ให้ทุกคนดูนะอ่ะดูนะว่าเยอะขนาดไหนทุกคน
ไม่หนีกันมาก ครับ ครับเฮ้ยอะไรนี่
เยอะจริงเยอะจริงไม่อิงนิยาย
ครับ
นะครับมาเลือกซื้อเลือกหากัน
อันนี้แปลกๆครับขอดูหน่อย
อะไรอ่ะอันนี้อะไร
ซีดีแต่ทำไมมันแค่นี้ฮะ
เฮ้ยเป็นมินิป่ะ
ครับคล้ายๆมินิของ
มินิซีดี
คล้ายๆคล้ายๆมินิของเครื่องเกมคิวหรือเปล่านะครับแต่เนี้ยมินิมากๆน่าจะมี track อยู่แค่ไม่กี่เพลงเอง
เออแล้วส่วนใหญ่เป็นเพลงญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ฮะซึ่งบ้านเราเคยทำเป็นซีดีการ์ดนะครับมาขายในเซเว่นมีสอง สองเพลงเองแต่มันน่ารักนะครับมันน่ารักนะ
เออเจ๋งว่ะ น่ารักดีอ่ะน่าสะสมเนาะ
นะฮะเพลงญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เพลงแนว city pop อะวัยรุ่นนิยมฟังกันเยอะมากซึ่งถ้าเรามาดูดีๆอาจจะได้แผ่น city pop ดีๆเอาไปฟังได้
มินิซีดีอ่ะใครจำได้นะว่าแผ่นซีดีรอมสมัยก่อนของคอมพิวเตอร์มันจะมีรูเล็กถาดเล็กถาดใหญ่
อ่าใช่ใช่ใช่
ถาดเล็กก็เอาไว้เล่นแบบพวกซีดีเล็กนะ
ใช่ครับใช่ฮะมันจะ
อืมนี่เรียกว่าตรงยุคมาก
ดูเลยครับ
เรียกว่าตรงยุคมาก
ญี่ปุ่นแท้ๆครับกิโมโนนะฮะ
เออโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ครับซึ่งแนวญี่ปุ่นไม่ใช่ไม่มีคนฟังนะครับบางคนที่เขาแบบฟังเพลงแปลกๆเขาก็ชอบเพราะเขาฟังทำนองเอา
ครับ ครับอ่ะโอเคประมาณนี้ผู้จัดการอาคารตึกศรีวรจักรนะครับพี่เอกนะครับ
นะฮะ นะครับ
ใช่ครับสำหรับงานนี้นะครับเป็นงานขายแผ่นเสียงซีดีแล้วก็เทปซึ่งเราจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับปีหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยจะมี สามถึงสี่ ครั้งที่อาคารศรีวรจักรปัจจุบันเนี่ยเราใช้ชื่องานว่า RETRO GRAND SALE นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะมาดูไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงเทปซีดีเพลงหายากหรือเพลงที่ท่านชื่นชอบในอดีตหรือว่าน้องๆคนไหนอยากจะมาฟังเพลงลักษณะนี้ขอเรียนเชิญครับมาที่อาคารศรีวรจักรครั้งนี้ครับเราจัดขึ้นวันเสาร์ที่หนึ่งและวันอาทิตย์ที่สองของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญชวนทุกท่านมาช้อปปิ้งแล้วก็มาดูกันฝากไว้อีกนิดถ้าสำหรับน้องๆท่านใดอยากจะมาเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์หรือว่ามาดูสิ่งละอันพันละน้อยที่ท่านจะเอาไปใช้ในรถยนต์ได้คนที่อยากจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งรถยนต์อุปกรณ์ตกแต่งรถไม่ว่าท่านอยากจะทำภายในเป็นพวกเคฟลาหรือเป็นพวกลายไม้ก็มีสิ่งใดที่ท่านอยากจะได้เกี่ยวกับรถยนต์ก็มาตั้งต้นที่นี่ครับรวมทั้งงานนี้แหละครับงาน RETRO Grand Sale ที่เรานำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับของเก่าๆเช่นแผ่นเสียงซีดีเทปมาให้กับผู้ที่ชื่นชอบและนิยมได้มาดูกันฝากไว้ด้วยนะครับ
โอ้โห ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับสองวันเท่านั้นก็คือวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะฮะวันอาทิตย์ยังไง เพื่อนๆอย่าลืมมากันแล้วกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมเราจะขึ้นข้างล่างไว้ให้นะครับ
ครับ
เราจะมีเพจให้ติดตามนะครับเพจของ
ครับ ครับ
RETRO Grand Sale เดี๋ยวผมจะฝากไว้กับน้องนะครับให้น้องขึ้นเอาไว้ว่าชื่ออะไรจะได้ติดตามกันครับ
ครับได้ ได้
งานหน้าจะได้ไม่พลาด
ครับ ครับอย่าลืมมานะครับ
อย่าลืมมานะครับ เจอกันครับสวัสดีครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ